ทำความดีถึงคนอื่นจะมองไม่เห็นค่า แต่อย่าหมดศรัทธามองไร้ค่าในตัวเอง บางทีคนเราเกิดมาแล้วเนี่ยทำความดีอย่างเต็มที่ด้วยศรัทธาที่ตั้งมั่นด้วยความตั้งใจแล้ว คนอื่นก็ยังมองไม่ดี คนอื่นยังว่าร้ายอยู่ นั้นไม่สำคัญเท่ากับการที่เรามาดูถูกตัวเอง หรือมองไร้ค่าในปัญญาของตนเอง เพราะถ้าเราทำดีแล้วเนี่ยก็จงเชื่อมั่นในคุณงามความดีต่อไป เพราะการที่เราเกิดมาเราไม่ได้อาศัยคนอื่น แต่เราอาศัยตนเองโดยการดำรงชีวิต เพราะฉะนั้นไม่สำคัญหรอกว่าใครจะว่าให้เราในทางเสียหาย หรือว่าให้เราไม่เห็นคุณค่าของเรา แต่อย่าหมดคุณค่าหรือหมดศรัทธาในตนเอง ก็จงทำความดีต่อไป เชื่อเถอะว่าถ้าเราทำดีด้วยการพูดดี คิดดีทำดีแล้ว สักวันความดีนั้นจะปรากฏให้คนอื่นได้เห็น หรือความดีนั้นจะคุ้มครองเรา ดังพุทธพจน์ที่ว่าธัมโมหเวรักขติธรรมจาริง ธรรมแลย่อมรักษาบุคคลผู้ประพฤติซึ่งธรรม ขอจงเชื่อมั่นในคุณงามความดีของตนเอง อย่าได้หมดศรัทธาจงทำดีต่อไป เพื่อชัยชนะจะรออยู่ข้างหน้า ขอถวายกำลังใจแก่คนที่แสวงคุณงามความดี ขอให้ประสบแต่ความสุขความเจริญ ขออนุโมทนา